สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เรายังอยู่กันในเรื่องของนาฏยศัพท์นะคะ ซึ่งนาฏยศัพท์หมายถึงอะไรนะ นาฏยศัพท์ก็หมายถึงคำที่ใช้เรียกท่ารำทางนาฏศิลป์ไทย ซึ่งเป็นศัพท์เฉพาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจีบ การตั้งวง การสลัดมือ มีจีบอะไรบ้างนะ จีบคว่ำกับจีบหงาย การตั้งวงมีอะไรบ้าง วงบน วงกลาง แล้วก็วงล่าง ในส่วนของวันนี้นะคะ การล่อแก้วนะคะ เราก็จะเป็นลักษณะของการจีบพิเศษนั่นเองนะคะ บางครั้งเราก็จะใช้เรียกว่าจีบล่อแก้วนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้นิ้วกลางนะคะ มาจรดกับนิ้วหัวแม่มือในระดับข้อมือหนึ่งประมาณเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเหมือนโอเคโอเค แต่ว่าเราใช้นิ้วกลางแทนนะคะ มืออีกทั้ง3นิ้วนะคะ เราก็จะกรีดออกนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่าล่อแก้วนะคะ ในส่วนข้อที่4การโยกตัวตัวนี้นะคะ เขาก็จะเอียงลำตัวแล้วยกไหล่ไปทางด้านซ้ายตามรูปภาพนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆบิดหัวไหล่กลับมานะคะ เขาก็จะโยกตัวไปข้างหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็เอียงศีรษะไปทางด้านขวานะคะ ต่อไปการกล่อมตัวก็จะเอามือนะคะ วางที่ชายพกหรือประมาณหัวเข็มขัดของเรานะคะ แล้วก็กดไหล่ข้างใดข้างหนึ่งลงไปข้างหน้า แล้วก็พร้อมกับเอียงศีรษะเล็กน้อย อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าการกล่อมตัว ในข้อที่6นะคะ การโยกตัว เป็นลักษณะของการเอียงตัวนะคะ โดยกดไหล่ไปทางด้านซ้ายแล้วค่อยๆบิดตัวเล็กน้อยนะคะ คล้ายๆกับกล่อมตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้กลับมาเอียงทางขวาโดยใช้ศีรษะนั้นเอียงตามนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นลักษณะท่าทางการฝึกนะคะ เด็กๆไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะฝึกปฏิบัติให้เด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ กิจกรรมที่คุณครูจะให้ทำก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนตามที่เห็นนี่เลยต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว พอเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูป 1 ลูก ไม่ว่าจะเป็นล่อแก้ว โยตัว กล่อมตัว โยกตัว มีอยู่ 4 อย่างนะคะ ให้เด็กๆเลือกมา 1 ท่า แล้วก็ถ่ายรูป จากนั้นนะคะก็ถ่ายรูปสมุดที่นักเรียนเขียนงานเสร็จแล้วส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ มาบอกง่ายๆแค่ 4 ท่าที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถดูได้ในหนังสือนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ ฝึกปฏิบัตินะคะ พอทำงานเสร็จแล้วส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ